วันนี้นะคะเคียจะผัดหมี่ซั่วราชบุรีค่ะ เป็นหมี่ซั่วเส้นสีขาวนะ สีขาวนวลๆไม่ใช่สีเหลืองนะ สีเหลืองมันจะผัดไม่อร่อยมันจะแข็ง เนี่ยมันจะเป็นเส้นสีขาวอย่างเงี้ย ก่อนจะผัดหมี่ซั่วเราก็ไปต้มก่อน ไปต้มแล้วก็ไปล้างน้ำหลายๆรอบเลย เพื่อไม่ให้เขา มีกลิ่น เหม็น แล้วนี้วันนี้เคียก็จะผัดใส่กุนเชียง เต้าหู้ แล้วก็แครอท กวางตุ้ง กะหล่ำปีค่ะ ต่อจากนั้นเราก็เอาผักทุกอย่างล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นกุนเชียง หั่นเต้าหู้เป็นลูกเต๋า แล้วก็เอามาทอด แล้วก็เอากุนเชียงทอด พอทอดเสร็จแล้วเราก็เอากระเทียมใส่ลงไป กระเทียมใส่แล้วเราก็ใส่ผัก3อย่าง ผักแครอทกะหล่ำปี แล้วก็ผักกวางตุ้ง ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัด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 ให้เข้ากัน ต่อจากนั้น <coughs> เราก็ใส่หมี่ซั่วพร้อมเครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วขาว เคียใส่ไอซอสแม็กกี้ แล้วก็น้ำตาล รสดี น้ำมันหอยแค่นั้นแหละค่ะ ใส่น้ำตาลตัดรสหน่อยนะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน จนเส้นร้อนอ่ะ จนเส้นร้อนผักสลบ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผัดหมี่ซั่วราชบุรี เส้นเหนียวนุ่ม เส้นไม่ขาดไม่แฉะนะคะ